ว เห็ดอะไรเนาะนี่ เหมือนอันนั้นเลยนะ เห็ดคอสิงโตหรืออะไรน่ะ เดาเอาเฉยๆเด้อ อย่าเพิ่งมาเชื่อฉัน เพราะว่าฉันยังไม่เห็นตอนเขาโตหรืออะไร หรือว่าชนิดไหนมันสวยดีเนาะ แปลกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ มันจะเห็ดอีหยังเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ ขอให้เข้าป่าก็เจอเห็ดดีๆเนาะ หน้าใบไม้ร่วงนี่ จักหน้าหยังล่ะ แต่ว่าบ้านข่อย อันใบไม้มันเปลี่ยนสีแล้วหั่นนะพี่น้อง ข่อยก็เอิ้นไปทั่วหั่นล่ะ คาบเกี่ยวหั่นล่ะวะ มันก็สิเข้าหน้าอันนี้ หน้าใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะพี่น้อง เฮ้ย ไอ้เห็ดแปลกๆใหม่ๆ ขึ้นเยอะเลย ไอ้หน้าตาใหม่ๆ เห็นมาสามชนิดสี่ชนิดแล้วพี่น้อง สิเข้าป่าเด้อมื้อนี้ พอดีมาพ้ออันเห็ดอันมาหันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปดูไปหาเห็ดน้ำผึ้งน่ะนะพี่น้อง คือป้าเอ็มเพิ่นว่านะ ข่อยก็สิไปหาเบิ่ง ไอ้จอด ร้องทำไม แม่เข้าป่าแล้วร้อง เดี๋ยวพ่อปล่อยออกมาแล้วเหรอลูก ให้แม่เข้าป่าหาเห็ดหน่อย จะร้องทำไมอะลูก หือ ร้องทำไม ถ้าหนูออกบ้านหนูก็กวนแม่ เดี๋ยวให้แม่ไปหาเห็ดก่อน หาดูเห็ดก่อนเด้อ บักขี้ดื้อ เดินหาดูเห็ดเด้ ได้ทั้งเห็ดน้ำผึ้งทั้งเห็ดอะไรต่ออะไร ได้รู้จักเห็ดเพิ่มมากขึ้นแล้ว มันก็ต้องศึกษาตัว ตัวเองอยู่ในป่าเนาะ ก็ต้องรู้เห็ดกินได้ไม่ได้ มันต้องรู้เป็นความรู้ไว้ตัว มันบ่ล่ะ ไหนๆก็ได้เข้าป่าแล้วก็เลยถือโอกาส เมื่อกี้มาจากหน้าบ้านนะ ไปเจอเห็ดน้ำผึ้งกอใหญ่เลยนั่นแหละ ก็เลยได้เก็บ แล้วทีนี้ก็เลย โอ๊ะ ไหนๆก็ได้แต่งชุดเข้าป่าแล้วก็เลย ถือโอกาสเข้ามาหลังบ้านอีก เดินมาท้ายสวนก่อน ว่ามันจะมีเห็ดอะไรเกิดไหม นั่นแหละ เจอเห็ดสีขาวแล้วเมื่อกี้นี่ เป็นขนขนออก มันสิแม่นเห็ดแผงสิงโตบ่เด้อ เดาไว้เฉยๆนะ ถ้าไม่ใช่ก็แล้วไป <coughs> เฮาก็อยากเห็นว่าความสวยงาม ถึงไม่ใช่ฉันก็จะถ่ายอยู่ดีแหละ เพราะว่ามันสวย เขาสีสวยเป็นขนหยุยๆ คือดี หยุยๆ สวยดีนะพี่น้อง อันนี้ก็สิย่างมา มาเบิ่งขอนที่มันเคยเกิดเคยเอาหั่นแหละ ขอนนี่ ในป่าขนาดฝนบ่ตกเห็ดก็เกิดใหม่ๆเรื่อยเนาะ มันเป็นฤดูมันเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยอยากให้ฝนตกอีกจักหนึ่งถึงสองครั้ง คือสิมีเห็ดแปลกๆใหม่ๆเกิดอยู่วะ อยากเห็นเห็ดชนิดใหม่ๆขึ้นมาอีกหั้นนะ ย่างหาก่อนบัดนี้ เสียดาย ข้อยอยากไปไกลๆพู้น ตีนอันแดนพู้น แต่ว่าหม่องข้อยบ่เคยไปข้อยก็ย้านนะพี่น้อง หม่องที่ไอ้ แต่ว่าก็ไอ้เขตแดนเจ้าของนั่นแหละ แต่ว่ามันฮกเกินไป ข้อยบ่ทันได้ไปถางหั้นนะ พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องไปไกลฮอดพุ้นดอก ไม่ต้องไปไอ้ถางออกปานนั้นดอกว่าซั่น ไผเจ้าบ่ได้ไปอยู่หั่นตัวว่าซั่น <laughs> เจ็บปวด แม่นความเล่า ตัวเองบ่ได้ไปอยู่ปานนั้นดอก เดี๋ยวสิไปอันนี้ นี่ โอ้ อันนี้นั่นเห็นบ่ เห็ดใหม่ๆเกิดขึ้นอีกแล้ว นี่ เห็ดตะปุติพี่น้อง นี่แม่ เห็ดอีหยังต้อง เห็ดตะปูตะปิบ่ มันแข็ง แมวข่วนมือข่อยเก็บหั้นนะพี่น้อง แล้วบ่ได้ใส่ถุงมือมา พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น เอายาล้างแผล แอลกอฮอล์ล้างอย่างดี มาอีหยังล่ะ โอ้ นกมันจิกต้นไม้ ดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ มองจังสันไปแต่มีเห็ดน้ำผึ้งอยู่เด้ อันอยู่เทิงขอน มีแต่ขอน อันขอนที่มันตายหั้นนะพี่น้อง เห็นข้างหน้าก็เลยอยากมาเบิ่งว่าข้างหลังมันมีบ่หั้นนะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องเข้ามาในป่าเบิ่งก่อน หลังบ้านก่อน ไปหน้าบ้านมาแล้วก็เผื่อแบบว่า เผื่อมันมาโผล่หลังบ้านหน้าบ้านอีกหั้นนะ เห็นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้มาสองมื้อ เฮากลับหน้ากลับหลังเฮาก็พ้ออยู่ มีไหมเห็ดน้ำผึ้งแถวนี้นะฮะ ฮันนี่มัชรูมนะ มีบ่ น่าสิเป็นกอ เป็นกออยู่คือป้าเอ็มนี่เนาะ ข้อยคือสิได้ดีใจนำลาว ไปแต่เต้นฟ้อนอ้อมโพนคัก เห็นเขาเจ้าเก็บแล้วงามงามเด้ บ่าไอ เป็นกอ เป็นกออยู่เตาซ่อนเนาะ นี่เลาะนี่มันกะไอเศษไม้เศษไหลหลายอยู่ หกพะโล้เนาะ หกนำเศษไม้ได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง เศษไม้เศษไหล นี่นะข่อย นี่นะความฝันข่อยนี่ ข่อยอยากถางออกหม่องนี้นี่ ถางออกให้มันทะลุหั่น แต่ว่าเบิ่งติล่ะ ฮกคักบ่พี่น้อง มันน่ากลัว อย่าไปถางมันเถาะ ไปหามันละ เมื่อย เฮ็ดบ่ไหวก็ <coughs> เฮ็ดคักเลยเถาะ เมื่อย พอย่างเข้ามาได้นี่ก็เอาละ แม่นบ่ ย่างเข้าหาเห็ดได้นี่ก็พอละ แล้วอันนี้มันบ่ใกล้เฮือนเฮาปานใด แบบว่าเฮาบ่ได้ใช้ชีวิตตรงนี้ปานใดหั้นนะ เออ ก็ใช้อยู่ดอก มาหาเห็ดหาหาว แต่ว่าเฮาบ่ได้ย่างเล่นย่างเลาะดอก ซ่างมันเถาะ ปล่อยไป ต่อเห็ดก่อน บ่มีเด้อ หน้าบ้านวังหันก็แห้งจังซี่เด้ล่ะ เขายังมี เจ้าคือบ่มีเหลืองๆ เออเฮอเอเฮในเปียง อ้าว นก นกสวยงาม ก็สิมาจอบเรื่อยๆล่ะ จักเห็ดอีหยังมันสิเกิดเนาะ เลาะนี่พี่น้องมันบ่ โอ้ กระรอก เยอะแยะ กระรอกกระแตน้อยไต่เยอะแยะเลย มีไหม มันก็มีขอนผุพังเป็นตามีอยู่ คือบ่มีอยู่ เมื่อยว่ะ ขอนผุพังก็เยอะนะ ไม่มีบอก เมื่อยคักแล้วกัน เอ้ย นั่งเลาะสวนแต่เช้าเมื่อย พุ้นน่ะ มึงน่ะมีแต่ขอนไม้ที่มันตายเนาะพี่น้องเนาะ ขอนไม้แห้ง ขอนไม้แห้งเต็มไปหมดเลย ถ้าเบิ่งเวลาใบไม้มันร่วงเบิดนี่ มันสิเห็นทะลุไปฮอดภูเขาพุ้น เมื่อวานนี่ไปหาซื้อป้ายเนาะ ป้ายไอ้ไพรเวทเนาะ บ่ให้คนเข้าบุกรุกหั้นนะพี่น้อง พื้นที่ส่วนตัวหั้นนะ ซื้อมาล้อมบักหลายแผ่น ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหน้าบ้านสุดพุ้น เพิ่นบ่ให้คนเข้าแบบว่า ถ้าเข้ามามันก็มีความผิดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเขียนเบอร์โทรไว้อยู่ เจ้ามีธุระอีหยังเจ้าสิเข้ามาเฮียนข่อยหั้นนะ เออ นั่นล่ะ เขาก็จั่งสิโทรเอา ติดต่อก่อนค่อยขอเข้ามาได้ มาเหยียบได้เด้พี่น้อง ข่อยว่า เอ้า เจ้าคือบ่เอาป้ายเซลนั่นว่าซั่น <laughs> แล้ว โอ้ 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 เซาเว้า เซาเว้า เซาเว้าก่อน ข่อยเมื่อยหลายว่าซั่น สต็อปก่อนว่าซั่น อันเซาเว้าว่าไอ้ขายบ้านน่ะนะ แล้วว่า โอ้ย ข่อยหายใจก่อนเด้อรถว่าซั่น เอกสารเฮาก็ฮอกกะแล้ว อันเฮาก็อันไปขอศาลขอหยังไอ้เปลี่ยนชื่อน่ะนะ แจ้งไปเบิดทุกหน่วยงาน เอาโลด ข่อยละเมื่อย มันคือบ่เชื่อมต่อกันบ่เด้พี่น้อง เฮาต้องไปอัปเดตว่า เออ นี่นะ ฉันเปลี่ยนชื่อนามสกุลที่จะต้องใช้ประกัน ประกันสุขภาพ ประกันชีวิตนะพี่น้อง ต้องเปลี่ยนใหม่เบิด เขาบ่ยอมได้เอาเอกสารหยังยืนยัน เขาบอกเขาต้องให้ข่อยไปขออยู่ศาลพุ้นนะพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้ไปขอเด้ ข่อยก็จ้างทนายแหละบัด พ่อใหญ่นี่จ้างทนายอย่างเดียวเด้อพี่น้อง อันใดนิดๆหน่อยๆแกไม่ทำเองนะ จ้างเลย เฮ้ย เมื่อย